รถ Honda crv g สี่ ครับเรามาเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับจากการถอดนะครับ ใช้ไขควงแฉกตัวหนึ่งหรือว่าบล็อกเบอร์แปดก็ได้นะครับ ถอดน็อตตัวนี้นะครับที่ลำโพงตัวเดิมนะครับ ดึงมานะครับ งัดนะครับ งัดนะครับออกมาแล้วดึงขึ้นนะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่สองเขี้ยวนะครับ ตัวนี้นะครับ กดปลั๊กนะครับ ปลั๊กเดิมนะครับ การถอดปลั๊กเดิมนะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่สองเขี้ยวนะครับ ให้เรากดนะครับ ด้านมุมสองมุมนะครับ แล้วมันจะบีบออก มันจะบานออกนะครับ ปัจจุบันนะครับ เปลี่ยนลำโพงนะครับ ปลั๊กเราไม่ต้องตัดต่อแล้ว เดี๋ยวนี้เขาจะมีปลั๊กนะครับ ตรงรุ่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ที่เราจะมาเสียบต่อกับปลั๊กตัวเดิมได้นะครับ ดูวิธีการครับ เสียบเข้าไปนะครับ เล็กกว่าที่ตั้งเลยปลั๊กตรงรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ อาจจะมีให้ตำแหน่งสายมาไม่เหมือนกันนะครับสำหรับนะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับตำแหน่งครับขั้วบวกเขาจะเป็นอยู่ที่สีดำนะครับ เสร็จแล้วนะครับรถ Honda crv ตัวนี้ครับเขาเลือกใช้ลำโพงของ Audio Quad นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ลำโพงครับ เราต้องใส่ spacer ก่อนนะครับหนึ่งตัวแบบนี้นะครับ spacer ตัวนี้ก็จะมีขานะครับอยู่ด้วยนะครับ เราก็ลองเทียบใส่ดูนะครับครับ มันจะลงล็อกพอดี เสร็จแล้วนะครับ เราก็ขันน็อตตัวเดิมกลับเข้าไปขายจนสุดมือครับจนแน่นนะครับ แล้วก็พอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็สามารถที่จะนำลำโพงมาใส่ได้แล้วนะครับ กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะมีปลั๊กอยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกครับว่าให้เช็คนะครับว่าแต่ละรุ่นนะครับ สายอันไหนเป็นบวกครับ แต่ว่าปลั๊กตรงรุ่นตัวนี้ครับใช้สีดำเป็นบวกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับ นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการใส่แล้วนะครับสำหรับสายตรงนี้นะครับถ้ามันไม่แน่นนะครับมันหลวมๆครับเราจะต้องนะครับหาไขควงหาครีมครับมาบีบให้มันแน่นนะครับแล้วก็ควรจะพันผ้าครับให้มันเรียบร้อยนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับการเปลี่ยนลำโพงเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับมันจะมีทั้ง spacer นะครับแล้วก็นะครับปลั๊กตรงรุ่นมาให้เสร็จเลยนะครับสำหรับท่านที่นะครับอยากจะเปลี่ยนเองครับทำตามวิธีการนี้แล้วเปลี่ยนได้แน่นอน ครับขอบคุณนะครับจากเฮียหงวนนะครับ Paisarn Technic ครับ